กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อนะคะ ตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายตัวเลขนิ่งแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปสรุปดูล่าสุดค่ะ ดัชนีปิดในแดนสีเขียวปรับตัวขึ้นมา 19 จุดนะคะ 19.18 จุดคิดเป็น 1.28% ค่ะ ที่ระดับ 1,519.38 จุดนะคะ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ยังคงเป็นกลุ่มเดิมนะคะ แจ๊สลงไป 5% ค่ะ ทรูมีแรงซื้อดันมาช่วงท้ายตลาดทั้งที่ระหว่างวันแกว่งตัวอยู่ในแดนสีแดงนะคะ ปรากฏว่ากระโดดขึ้นมาปิดที่9บาท80 สตางค์ขึ้นมา 5% ค่ะ ตามติดมาด้วย PTT นะคะขึ้นมา 2% ราคาล่าสุด 323 บาท CK ขึ้น 4% ค่ะ ยืน 26 บาท ทำจุดสูงสุดใหม่รอบนี้นะคะ แล้วก็ตัวของศรีสวัสดิ์ค่ะขึ้นมา 6% ยืน 22 บาทนะคะแนวโน้มของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยในระดับใกล้ทดสอบแนวต้านตรงนี้นะคะบริเวณ 1,520 จุดค่ะ โอกาสไปต่อมีมากขนาดไหน กับอีกหนึ่งมุมมองอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะคะ เราจะไปพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณสุกิจอุดมศิริกุลค่ะ คุณสุกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นไปตามที่มีการคาดการไว้ไหมคะ
คิดว่าการขึ้นมาอาจจะแรงกว่าที่คาดไว้นะฮะในเชิงของการคาดการณ์ที่จะเห็นว่าเป็นการฟื้นตัวนะครับหรือว่าจะใช้คำว่าการ
ค่ะ
rebound ก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการขึ้นวันนี้ถือว่าแรงกว่าคาดเพราะดัชนีขึ้นมาถึงประมาณ 1520 นะครับ
ค่ะ ค่ะ สาเหตุที่ขึ้นมาแรงกว่าที่คาดการณ์นี่คืออาจจะมีฟันโฟเข้ามาใหม่หรือว่าเป็นความเชื่อมั่นภายในประเทศและดูแนวโน้มหลังจากนี้เซ็ตน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่ายังวันนี้ก็คงยังจะวัดอะไรมากไม่ได้นะฮะผมยังคิดว่าสถานการณ์
ค่ะ
หรือการเคลื่อนไหวของตลาดในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะมีโอกาสที่จะเกิดการแกว่งตัวหรือผันผวนเป็นระยะระยะไปนะครับเพราะว่าปัจจัยที่จะขับเคลื่อนตลาดจากนี้ไปเนี่ยก็โอเคจะมีเรื่องผลประกอบการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปัจจัยแวดล้อมโดยทั่วไปซึ่งผมคิดว่าก็ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องใหม่มากนักนะฮะคงเป็นเรื่องเดิมๆที่เราได้ยินกันอยู่บ้างมันหุ้นก็อาจจะ มีการแกว่งตัวขึ้นลงได้บ้างแต่ว่าการที่จะขึ้นไปต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่า ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่มากนักส่วนเรื่องฟันโฟคงจะ
ค่ะ
มีไหลเข้ามาตามทิศทางของภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ก็ของไทยเองก็เราก็เห็นชัดเจนว่าก็มีเข้ามาบ้างแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในจุดที่มากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะนาทีนี้ต้องบอกว่าเซ็ตค่อนข้างจะแข็งแกร่งหรือเปล่าคะคุณสุกิจคะเพราะว่าเห็นหลุด 1,500 ไปที่ไรก็ทะยานขึ้นมาได้ทุกครั้งเลย
ก็เรียกได้ว่าถือว่าแข็งแกร่งครับเพราะว่านักลงทุนก็ยังมีความเชื่อมั่นกับทิศทางในระยะยาวอยู่ว่าจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ พันภาพยังไม่มีภาพอะไรที่ลบจนทำให้ต้องมีการเทขายกันออกมาอย่างรุนแรงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจัยทั้งภายในภายนอกก็ถือว่าเป็นปัจจัยกลางๆนะครับนั้นดัชนีก็คงจะเรียกได้ว่ายังมีทิศทางที่จะขึ้นต่อไปได้เพียงแต่ว่า ในระหว่างทางในระยะทางในช่วงเดือนนี้เนี่ยผมกำลังหมายถึงเดือนสิงหาเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเดือนหนึ่งที่ตลาดน่าจะมีการย่ำฐานอยู่แถวๆ
ค่ะ
1,500 จุดนะครับ
ค่ะก็แสดงว่าอาจจะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงได้แต่ว่าน่าจะย่ำฐานสร้างฐานได้ที่ระดับ
ครับ
1,500 เป็นจุดบอททอมด้านล่างแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็แถ วนี้ครับอาจจะต่ำไปกว่านี้ก็คงไม่มากอย่างที่เราเห็นวันนั้นก็ประมาณ
ค่ะ
1,487 ซึ่งผมก็คิดว่าก็เป็นบริเวณที่เรียกว่าพอรับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนี้ในมุมมองของบล.เมย์แบงก์กิมเองยังมองว่าตลาดน่าจะยังคงไปต่อนะคะ
ก็ยังคงไปต่อนะฮะเพราะว่าหุ้นก็ยังไม่ได้
ค่ะ
แพงมากถ้าเรามองถึงการฟื้นตัวในปีหน้านะเพียงแต่ว่าไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วเหมือนช่วง6เดือนที่ผ่านมาเพราะที่6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นขึ้นตลอดทุกๆเดือนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะอยู่ในช่วงที่มีสถานการณ์ที่ไม่ดีก็ตามเพราะเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายความว่าสถานการขึ้นตรงนั้นก็คือได้มีการสะท้อน การฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่าการคลี่คลายทางเรื่องการเมืองไปพอสมควรก็น่าจะค่อยๆขึ้นไปนะครับแต่ทิศทางยังเป็นทิศทางขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเป้าดัชนีปีนี้นะคะได้ผ่านขึ้นมาหรือยังคะแล้วก็ตอนนี้ทางแบงก์กิมเองมองดัชนีปีหน้ายังไงบ้างคะ
สำหรับ ครับ ผมก็เรียนว่าปีนี้ดัชนีคงจะสูงเกินเป้าที่มองว่าควรจะเป็นไปแล้วคือประมาณสักไม่เกิน
ค่ะ
1,500 ซึ่งก็เกินไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนปีหน้าก็มองว่าประมาณสัก 1,580 นะฮะ
ค่ะ
1,580 ถึง 1,600 เนี่ยเป็นไปได้ในปีหน้านะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็คงจะต้อง ใช่ครับก็ต้องเรียนได้ว่าราคาหุ้นตอนนี้ก็คือเรียกว่าค่อนข้างจะขึ้นมา อยู่ในจุดที่สะท้อนผลประกอบการมาไปค่อนข้างเร็วนะครับ
ค่ะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนค่ะคุณสุกิจคนที่ถือหุ้นอยู่นะคะ Big Cap ต่างๆหุ้นที่มีพื้นฐานดีจะยังคงถือต่อไปได้ไหมคะ
ก็ผมยังมองว่าถือได้นะครับ Big Cap พื้นฐานดีเนี่ยยังเติบโตไปกับทิศทางของเศรษฐกิจได้แล้วก็ทิศทางของตลาดได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ ส่วนถ้ามี Mid Cap Small Cap อันนั้นอาจจะต้องมีการทำกำไรตามรอบตลาดบ้างเพราะว่าก็เป็นหุ้นที่อาจจะขึ้นมากกว่าตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความผันผวนพอสมควรนะก็ทำรอบบ้างนะครับ
ค่ะกลุ่มไหนที่ดูโดดเด่นแล้วกลุ่มไหนที่ควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ
กลุ่มที่ดูโดดเด่นเนี่ยก็ยังจะเป็นกลุ่มที่ไปทางด้านการก่อสร้างนะครับไปทางด้านการก่อสร้างไปทางด้านวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ต้องระวังเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งผมคิดว่าการขึ้นมาของราคาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเร็วมากแต่ขณะที่เราไม่คิดว่าการฟื้นตัวของการขายบ้านหรือว่าดีมานด์บ้านในปีนี้เนี่ยจะดีมากนักนะครับอันนี้อาจจะต้องนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในแง่ของความผันผวนของราคาหุ้นในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มสื่อสารเองนะคะก็ราคากดดันลงมาค่อนข้างจะเยอะ
คิดว่าปัจจัยกดดันอยู่ในราคาแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ในแง่ของการจะปรับขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องเห็นความชัดเจนของการประมูลใบอนุญาตนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆมันก็เป็น sentiment ที่
ค่ะ
จะบอกว่าไม่มีผลกระทบก็ไม่ได้ก็มีผลกระทบเพราะฉะนั้นหุ้นสื่อสารก็จะถูกกดดันจากเรื่องของ
ค่ะ
นโยบายที่ถ้าเรามองตามกรอบเนี่ยของคสช.เนี่ย อีก1 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่านานมากแต่ผมก็แนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่ก็อยากจะลุ้นหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าบังเอิญ
ค่ะ
รัฐบาลกลับมาทบทวนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกผมคิดว่าหลังมีการเลือกนายกและครม.แล้วเนี่ยกลุ่มสื่อสารน่าจะจับตาอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับ
ค่ะขออนุญาตมาที่ตัวของ True นิดนึงนะคะเพราะว่าทางเมย์แบงก์กิมเองก็เป็นบล.แรกๆเลยนะที่มีการให้ราคา
ครับ
target ไว้ค่อนข้างจะสูงกว่าเจ้าอื่นๆนะคะตอนนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย
ครับ
XR ราคาก็ได้หลุดลงมาแล้วหลังจากนี้มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินยังไงบ้างคะสำหรับตัวของ True
ก็เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็ขึ้นมาจากความบนความคาดหวังของเรื่องการมีพันธมิตรแล้วก็การเพิ่มทุนนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็มองว่าเป็นบวกนะครับจากนี้เราก็คงมองว่าทิศทางของธุรกิจก็คงจะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆดีขึ้นไปนะอย่างน้อยดอกเบี้ยจ่ายหายไปนะฮะพันธมิตรเข้ามาช่วยในเชิงของการ เพิ่มตัวของศักยภาพในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ ผลกระทบจากเรื่องของการเลื่อนใบอนุญาตเนี่ยสำหรับ True คงมีไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามีคลื่นพอสมควรทั้งทางของผลประกอบการเนี่ยเราก็คาดว่าจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะคาดหวังในปีหน้า
ค่ะ
ว่าน่าจะทำกำไรได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่
ค่ะ
สนับสนุนเรื่องของราคาหุ้นของ True ให้ยังอยู่ในทิศทางที่เป็นขาขึ้นต่อไปนะครับ
ค่ะมีการกำหนดราคาเป้าหมายใหม่ปีหน้าหรือยังคะสำหรับตัวของ True
เราก็อยู่ในช่วงทบทวนครับว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีการเพิ่มทุนสำเร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับควรจะเป็นยังไงแล้วก็ศักยภาพที่เราจะได้จาก synergy ที่จะได้จาก China Mobile จะเป็นยังไงก็อยู่ในช่วงทบทวนแต่ว่าเราก็มีมุมมองในด้านบวกนะครับก็ยังมองว่ายังถือได้
ค่ะ ค่ะส่วนปีนี้ล่ะคะเป้าอยู่ในระดับเท่าไหร่คะสำหรับราคาแฟร์ที่เหมาะสม
ปีนี้เราไม่ได้มองแล้วล่ะครับเพราะว่าเราก็จริงๆราคาหุ้นเราก็คงมองไปที่ทิศทางของศักยภาพระยะยาวอยู่แล้วสำหรับหุ้นสื่อสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจับตารอดูนะคะสุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะหุ้นที่พอนักลงทุนจะเข้าไปลงทุนได้
ครับ
top pick ในวันนี้เป็นตัวไหนคะ
จริงๆก็คงมองหุ้นที่ลงนะครับหุ้นที่ลงอย่างเช่นหุ้นอย่างกรุงไทยแบงก์เนี่ยผมคิดว่าก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มหนึ่งอีกหุ้นหนึ่งที่มองว่าน่าจะ น่าสนใจไปอีกพอสมควรเลยก็คือกลุ่มของตัวช.การช่างนะครับ
ค่ะ
ตัว CK ก็เราก็มองว่ามีศักยภาพที่ ในแง่ของทั้งงานประมูลนะครับทั้งเรื่องของบริษัทลูกที่ถืออยู่นะฮะ
ค่ะ แสดงว่าถึงแม้ CK ราคาจะกระโดดขึ้นมาถึงประมาณ26 บาทแล้วนี่ยังมองว่ายังมี upside เหรอคะ
upside ของ CK เนี่ยบนกรณี ที่เรียกว่าเป็นกรณีที่ปกติเนี่ยเรามองไว้31
ค่ะ
บาท
ค่ะ
31นะฮะแต่กรณีที่เป็น Best case คือกรณีที่ดีที่สุดเนี่ยเรามองไว้ 40 บาท เพราะฉะนั้น
ค่ะ
upside ของ CK เนี่ยผมคิดว่ายังมีอยู่แต่ว่าก็ต้องเรียนว่า upside ตรงนี้ไม่ได้เป็น upside ที่มองเพียงแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ
ค่ะ
เรามอง ภาพของ CK ในภาพที่เป็นระยะยาวด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการของบริษัทลูกเนี่ย จากนี้ไปเนี่ยเรียกว่ามีทุกปีนะฮะก็คือมีปัจจัยด้านบวกเข้ามาทุกปีอีก
ค่ะ
2-3-4 ปีข้างหน้าก็ยังมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัว
ค่ะ
BMCL นะครับ
ค่ะก็เป
เพราะฉะนั้นก็อยากให้มองเป็นระยะยาวนะค็รับ
นการลงทุนในระยะยาวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะครบถ้วนทุกมุมมองจริงๆนะคะคุณสุกิจอุดมศิริกุลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองคุณสุกิจอุดมศิริกุลนะคะที่ยอมรับค่ะว่า SET Index ไทยขึ้นมาทุกเดือนจริงๆนะคะแล้วก็ในเดือนสิงหาคมนี้คาดว่าน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นอีกโดยน่าจะสร้างฐานด้านล่างไว้ที่ระดับ 1,500 จุดนะคะจังหวะของการย่อถ้าหากว่าหลุดไปก็อาจจะเป็นโอกาสดีของการลงทุนแต่ก็ต้อง selective buy เลือกเป็นรายตัวด้วยนะคะเมื่อสักครู่แนะนำหุ้นเด่นกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์นะคะของนักวิเคราะห์กองทัพนักวิเคราะห์ที่จะหมุนเวียนมาวิเคราะห์ในรายการ Stop Loss ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะวันธรรมดาแบบนี้ทั้งเช้าบ่ายและเย็นค่ะและอย่าลืมไปติดตามรายการย้อนหลังอีก1ชั่วโมงข้างหน้าที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะและอย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆด้วยเช่นกันนะคะหมดเวลาของภาคเย็นแล้วค่ะ THANAWAN PANTHACHOT พร้อมทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ